โรงเรียนบ้านโคกสะอาดประชาราษฎร์รังสรรค์ยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดประชาราษฎร์รังสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2452 รวม 114 ปีค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านโคกสะอาด หมู่ 10 ตำบลด่านช้าง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีเนื้อที่ 17 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวาค่ะ มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกสะอาด บ้านสาไผ่ บ้านรกฟ้าค่ะ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดประชาราษฎร์รังสรรค์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คนค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายทิวกรมีรหันนอกค่ะ วิสัยทัศน์โรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกค่ะ คำขวัญโรงเรียน รักเพื่อน รักงาน รักหน้าที่ มีวินัยค่ะ เอกลักษณ์โรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรมค่ะ อัตลักษณ์โรงเรียน มารยาทดี กีฬาเด่นค่ะ สีประจำโรงเรียน สีเหลือง และสีแดงค่ะ
โรงเรียนบ้านโคกสะอาดประชาราษฎร์รังสรรค์ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความดี ความมีเหตุผล โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนสร้างความรู้ เรียนรู้ลงมือทำด้วยตนเอง ผู้เรียนมีความรู้ ผู้คุณธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการค่ะ